กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้อยู่กับพวกผมช่องเด็กบ้านๆอยู่ง่ายง่ายกินง่ายๆครับพี่น้อง มื้อนี้เหมือนเดิมครับพี่น้องเฮ็ดแนวกิน ตามประสาครอบครัวเล็กๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยู่ที่ทิวทัศน์มุมเดิมๆนี่แหละพี่น้องเมืองรถ ห้องครัวเล็กๆนี่นะครับห้องเช่าน้อยๆ มื้อนี้ก่อนสิชมไอ้หมูเฮ็ดอาหารเราก็ไปเบิ่งคลิปเพลงวิดีโอ นิดๆหน่อยๆฟังก่อนคลายเครียดเนาะพี่น้องเนาะหลังทำงานมาเราก็ เบิ่งคลิปวิดีโอที่ติ๊งต้องติ๊งต้องไว้หน่อยพี่น้องเบิ่งเพื่อผ่อนคลายก็แล้วก็เฮ็ดอาหาร
น้องก็อยู่คนเดียวมาโดนบ่มีสายคนใดเข้ามาหรือมันเป็นเพราะโชคชะตาที่นำพาเฮาพบกันเห็นไอ้อยู่คนเดียวแบบนี้หวังว่าแฟนไอ้คงบ่มีแหละมันคงเป็นเรื่องที่ดีแหละที่เฮาได้คือสิดีเนาะหากอายมันคือสิดีเนาะมีเฮาสองคนเป็นแม่พอหนึ่งเรื่องที่อยากจะขอน้องก็ขอได้คือสินุ่มเนาะแก้มอายมันคือสีนุ่มเนาะได้กอดอายคือสีอุ่นเนาะที่เว้ามานี้ก็เพราะว่าอยากได้เจ้ามาเป็นแฟนท่านไอ้ฮักน้องจะให้หอมท่านไอ้หอมน้องจะให้กอดท่านไอ้กอดน้องพร้อมจะบอกว่าฮักอายนั้นตลอดเวลาน้องคนนี้ยังบ่มีไผอยากให้อายมาเคียงข้างกายอยู่ด้วยกันแล้วสุขสบายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
คันได้ฮักอ้ายสิถนอมคันได้หอมแล้วอ้ายสิแพงเพราะว่าเจ้าคือคนอ้ายแยงแล้วสิฮักแพงน้องลาคนงามคันหากเจ้าบ่ทันมีไผอยากมีคนมาเคียงข้างกายเป็นแบบนั้นมาอยู่กับอ้ายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
โอ้ ไม่มีเลย น้องนี่ก็โสดก็โสดมาเป็นปีได้คบกับอายคนนี้ก็คงดีน้องมักที่จิตใจนิสัยดีและมันคงสุขใจได้เป็นสามีอยากหยอกก็ย่านไอ้บ่สนอยากคุ้นก็ย่านไอ้บ่เว้าเป็นความประสงค์ของสองเฮาอีแม่ก็เอาขะดองบ่หลาย อยากให้ไอ้มาถาม น้องนั้นบ่ทันมีไผหมดสีห้องหัวใจน้องเก็บเอาไว้ให้อายผู้เดียวคันไอ้หากน้องจะให้หอมคันไอ้หอมน้องจะให้กอดคันไอ้กอดน้องพร้อมจะบอกว่าหากอายนั้นตลอดเวลาน้อง คนนี้ยังบ่มีไผอยากให้อายมาเคียงข้างกายอยู่ด้วยกันแล้วสุขสบายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
คันได้ฮักอ้ายสิถนอมคันได้หอมแล้วอ้ายสิแพงเพราะว่าเจ้าคือคนอ้ายแยงแล้วสิฮักแพงน้องลาคนงามคันหากเจ้าบ่ทันมีไผอยากมีคนมาเคียงข้างกายเป็นแบบนั้นมาอยู่กับอ้ายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน โอ้ยบาคืออยู่น้อง แล้วคือกะฮักเป็นนำเขาอยู่เด้ถ้าอายคู่กับเจ้าสัญญาว่าสิบ่เทเอสิบ่ไปไสสิบ่เปลี่ยนใจสิกอดเอาไว้แบบนี้ทุกคืนผมฮักแท้ได้ไม่ได้ขี้ตัวมาลองคบกับผมโลดถ้าบ่เชื่อความฮักผมมีเหลือๆเก็บเอาไว้เพื่อน้องผู้เดียวคันได้ฮักคันได้ฮักอาจสิแทง คันสิแพงคันสิแพงอาจสิเว้าว่าเป็นจั่งใดก็มีแต่เจ้ามีเฮาสองคนตลอดไป
คันไอ้ฮักน้องจะให้หอมคันไอ้หอมน้องจะให้กอดคันไอ้กอดน้องพร้อมจะบอกว่าฮักไอ้นั้นตลอดเวลาน้องคนนี้ยังบ่มีไผอยากให้อ้ายมาเคียงข้างกายอยู่ด้วยกันแล้วสุขสบายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
คันได้ฮักอ้ายสิถนอมคันได้หอมแล้วอ้ายสิแพงเพราะว่าเจ้าคือคนอ้ายแยงแล้วสิฮักแพงน้องลาคนงามคันหากเจ้าบ่ทันมีไผอยากมีคนมาเคียงข้างกายเป็นแบบนั้นมาอยู่กับอ้ายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
เป็นจั่งใดครับพี่น้องหลังจากชมวิดีโอเพลงเรียบร้อยแล้ว พอได้บ่ได้ยิ้มได้หัวเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดเพื่อผ่อนคลายพี่น้องบางเที่ยจริงจังกับเครียดในการงานมากเกินไปก็บ่ไหว ไปเราไปเบิ่งกันว่ามันสิเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังหมู่กินมื้อนี้
มื้อนี้เฮ็ดแกงจืดหมูสับนะคะ
แกงจืดหมูสับติใส่มีหยังแหน่โชว์ดู
หมูสับ
หมูสับ
อันนี้หมูสับอันนี้วุ้นเส้นสับแล้วอันนี้เห็ดหอมสับแล้วแล้วก็กระเทียม
เออ เห็ดหอมก็สับแล้ว กระเทียมเนาะ
มื้อนี้พิเศษนี่ใส่หัวไชเท้า
โอ้ใส่หัวไชเท้า
นี่
ใส่หมดหัวเลยบ่
ใส่เบิดหัวเลย
ป๊าดสิกินเบิดติ
เต้าหู้
เต้าหู้
แล้วก็
อิหยังน่ะ
เห็ดหอมค่ะซอยแล้วสิพิเศษเนี่ยจักหน่อย
อ๋อ เอาคือมีแบบซอยกับแบบสับ
อันนี้เราสิใส่ในหม้อเลยแต่อันนี้เราสิคั่นใส่กันกับหมูสับ
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ
วุ้นเส้นนี่ก็ต้องสับก่อนแม่นบ่
สับก่อน
นี่เนาะพี่น้องเนาะวิถีชีวิต กินข้าวแต่ละมื้อพี่น้อง คนเราวุ่นวายอยู่กับการกินเป็นส่วนมากเนาะพี่น้องเนาะ กว่าสิตื่นขึ้นมาก็ต้อง มากินข้าวเฮ็ดงานไปสักพักก็ต้องหิวข้าวเหมือนเดิมพี่น้องเนาะ ถ้าเราอยู่สองสามคนขึ้นก็แนะนำให้เฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อในการประหยัดเซฟค่าใช้จ่ายดีกว่าเราไปซื้อกิน สองจานจั่งซี้ แปดสิบกว่าบาท ถ้าเรามาซื้อแปดสิบบาทได้กินสองคาบเด้พี่น้องห่าลางเที่ย เพราะว่ามันได้หลายกว่าปริมาณที่ควรเนาะพี่น้องเนาะ
มันจะปรุงได้บัดนี้
อ๋อ อันนี้ก็คือเอามาคลุกเคล้าให้เลยแม่นบ่
สิปรุงค่ะ
อืม
สิปรุงแล้วค่ะ
เครื่องปรุงมีหยังแหน่เครื่องปรุงโชว์ดู
เกลือค่ะ
มีเกลือ
ผงปรุงรส
ผงปรุงรส
พริกไทย
พริกไทย
เออ
คือเห็นมี
อันนี้ อันนี้น้ำตาลหาผู้อยากได้น้ำซุปหวานๆหน่อยนึง
อ๋อ
อ่ะ
แล้วเราสิใส่บ่นี่
น้ำมันหวานไปกัน
อืม ปกติเราก็หวานกันอยู่แล้วนะ
<laughs>
บ่จำเป็นต้องใส่ก็ได้เพราะเราหวานอยู่แล้ว
ได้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  ฟังเพลงกับหวานแล้วล่ะเลี่ยนเลยหวานจนเลี่ยนเลย
ถ้าผู้ใดเบิ่งตอนที่ผมอยู่ ตอนถ้าผู้ใด เบิ่งตอนที่กำลังกินข้าวแล้วฟังเพลงไป อย่าอาเจียนเด้อพี่น้องเด้อ
หวานแห้ง
แม่น เป็นการใช้ชีวิตให้มันสนุกสนุกเนาะพี่น้องเนาะ เป็นมุมผ่อนคลายการที่อยู่สองคนพี่น้อง
พริกไทย
ถ้าผู้ใดอยู่ห่างกันก็วิดีโอคอลเนาะพี่น้องเนาะ
เบิ่งไปอมยิ้มไปบ่
แม่น วิดีโอคอลหาผู้บ่าวหากิ๊กไปจั่งซั้น ผู้ใดมีกิ๊กมีกั๊ก แต่ว่าก็อย่าไปเว้าเรื่องงานหลาย เพราะว่าถ้าเว้าเรื่องงานแล้วมันกลายเป็นซีเรียส บ่ มีชีวิตชีวาในการหลังเลิกงานเนาะ หลังเลิกงานเราก็ต้องถิ้มงานออกไปให้เบิดเนาะ มาอยู่แบบสบาย พักสมอง
ไม่คือหมูนะ
หึ
หลังเลิกงานหมูแต่เรื่องกินค่ะ
แม่น
<laughs>
มื้อนี้เราสิกินหยังดี เราสิหาซื้อหยังดีแม่น
มื้อนี้กินหยังนอกินข้าวเพื่อข้าวปากกูเกิดจังถามอยู่กินหยังนอมื้ออื่นกินหยังนออยู่ทั้งที่มื้อนี้ยังกินบ่ได้แล้ว เว้าเรื่องกินเป็นส่วนใหญ่
ไปเฮ็ดงานเราก็ต้องถิ้มเรื่องกินไปจริงจังกับงานเนาะ
อันนี้ถือเลขเด้นี่
ถูกเลข ป๊าด
เด้ได้กินหมู มื้อใดมีเมนูเมนูหมูก็คือถือเลข
ไอ้เลขเพิ่นบอกมาก็บ่ถูกดอก แต่เราบ่ไปโต๊ดมั่วมั่วเอา
<laughs> แม่นบ่น้อ
เฮ้ย
คันอยู่ คันสม ปั้นให้เข้ากันค่ะพี่น้อง
เอาเครื่องปั่นบ่ได้บ่
มอมันเละอยู่แล้ว ปั้นให้วุ้นเส้นกับอันนี้มันเข้ากันซื่อ
บ่ใส่น้ำปลาติ
ไม่ไม่ บางคนก็ใส่น้ำซุปไอ้ใส่อัน ข้างนอกก่อน
อืม มันยังหวานยังสดน้ำเนาะ ใส่มะระจีนมาลูกไอ้นำร้านมันจะมักเฮ็ดใส่กัน แม่นบ่ล่ะ
กันกันนั่นก็จะเป็นแกงจืด มะระยัดไส้ ใส่ใส่มันจังซี่แหละ
แต่มะระมันขมแม่นบ่ล่ะ
มันจะออกขมๆอำลำหน่อยนึง
อืม เขาบ่มักแหม
ก็ชอบ
อืม เรามักหยัง บ่มักหยังมันขมขมแหม เพราะว่าเราเป็นคนมันหวาน อีหลี
มาขมๆมาจิ
อืม
บ้านอมขมกลืน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
บ้านเป็นล่มขมเป็นยา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ้าวมันก็ต้องมีหวานกันแน่ละเนาะขมกันแน่ละเนาะอ่ะเรียบร้อยแล้ว
บ่เดะสำหรับเขาเป็นสิเป็นคนหวานหวานตลอด
หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ
หน้าตาไหม แม่ครัวบ่
หน้าตาเอา
อุ๊ย
หน้าตาก็จะประมาณนี้แหละ
ห้าบาทสิบบาทก็เอา
ตาตีบๆดังแปรๆปากแว่ๆแก้มสวยๆจังมัน
อืม อืม โอ้ย ไอ้หมูเอ้ย โอ้ น้ำเดือดอะ ค้างน้ำไว้ น้ำหลายปานนี้เลยบ่
เพราะว่าวัตถุดิบหลายเหลือเกิน
อืม
ขอซอยก่อนนะ
เอ้า เป็นหยังคือบ่เตรียมมันแล้วทีเดียว
อ้าวอยากให้หูอยากให้เห็นเนาะว่าเห็นยังไง
โอ้ย แล้วคือบ่โชว์ตอนหั่นหอมซั้น
เออ ตัวตัวหันหอมกับไห่น้ำหอมหมดแล้ว
เออ แม่นหอมหยังเกาะ ถูกแล้ว
หัวหอมอย่างเห็ดหอม
เห็ดหอม
เอาใส่เท้าเรา
ป๊าด ไข่ขาวขาวจั๊วะ
เอาโจเลยพี่น้อง
โอ้ คืองามแท้วะ
งามคือคนสื่อเนี่ย
เฮ้ย หั่นอีกติ
ไม่เจ็บตัวใหญ่เลยบอก
ลงบนตอนเลยแหล้วกัดบวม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 โลด
โอ้ยอย่าว่าเถอะ มันนานเย็น
เนาะ โอ้ยเนาะ ของส่วนมากเขาไอ้ซุมนี้เฮ็ดให้ใส่น้ำซุปเนาะ มันหวานดี
นี่แหละเราจะได้ไม่ต้องใส่น้ำตาลเพราะเราหวานอยู่แล้ว
อืม
หม้อเดือดไป
หลังจากที่หั่นไชเท้าเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ เราก็สิเอา ซุมนี้ไปลงหม้อให้พี่น้อง ไป เราไปเบิ่งกัน
มาดูหมูปั้นหมูนะคะ
หมูปั้นหมู โอ้ย
พี่น้องแฟนหมูปากกวาง
ป๊า ด คำใหญ่ปานนี้
<coughs> แฟนหมูปากกวางเฮ็ดคำใหญ่ๆโตๆเลยค่ะ
ติดคอซะน้อ ติดคอซะน้อ
ไม่ติดดอก
โอ้ สุกไวตั่วเนาะ แม่นบ่
แม่น
โอ้ เหตุผลที่ต้องใช้เท้าลงลงทีหลัง เพราะว่าซุมนี้เนื้อซุมนี้มันสุกไวเนาะ
อืม เฮ็ดคำใหญ่ๆตาสวดเลยค่ะ
ป๊าด ก้อนแหม เฮ็ดใหญ่โพด
ที่แรกว่าสิเอาหมูเด้งดิ
เจ้าหมูเด้งมา
มันหลายเกินไป
บ่
หม้อสิใหญ่กว่านี้
อืม แต่หมูเด้งเนื้อมันแซ่บต่างกันเดะ
แซ่บอยู่ มันเป็นของแช่แข็งไง
อืม ถูกพร้อมเดะล่ะของแช่แข็ง
ถูกอยู่
ละราคาพอพอกันบ่
แพ็คละแปดสิบห้าบาทวันนี้ดูแล้ว
อัน อันอันนี้ซื้อมาบ่นี่
อันนี้ซื้อมาแค่สี่สิบห้าบาท ก็คือทำพอกิน
อ๋อ
วัตถุดิบเราก็สิแพงขึ้นกันเราเอาแพง
อืม เราต้องใส่ของหลายเนาะ
ซื้ออย่างละนิดละหน่อยเนาะ กลิ่นหอมออกมาแล้ว หอมเห็ดหอม
จากที่เราเอาหมูลงเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ เราก็เอาเห็ดหอมที่เราซอยไว้ตั้งแต่รอบแรกก็มาลงต่อพี่น้องเนาะ ไอ้หมูมันฟ้าวเมื่อกี้นี้ผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวออกมามันลงลักใส่ก่อนเลย ไปใส่หยังต่อบัดนี้ อ๋อ ไชเท้าเนาะต่อไป
หัวไชเท้าค่ะ แม่นบ่ คราวเดียวก็สิเต็มหม้อแล้วพี่น้องเอ้ย
ป๊าดโถ
นี่เฮ็ดเล่นๆเด้นี่
มีแต่ไชเท้าเต็มหม้อเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้เอ้ย
ปิดฝาหม้อค่ะ
ปิดฝาหม้อ
ให้มันเดือด เดี๋ยวเราจะเอาเต้าหู้กับ เอ่อ ผักกุยช่ายลง
เต้าหู้ขึ้นฉ่ายเนาะ
แม่นค่ะ เป็นอันเสร็จพิธี รอให้หม้อเดือดแป๊บนึง
หลังจากที่รอเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเราก็สิใส่ ใส่หยังอะ
ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ
ว้าว
อะไรอะ เต้าหู้
เต้าหู้ไข่ไก่บ่
แม่น เต้าหู้ไข่ไก่กับ ไข่กุยช่าย
ขึ้นฉ่าย
นะคะเนาะ เพราะว่าอันนี้สุกแล้ว
อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วพี่น้องเด้อ ต้มให้สุกอิหยังเรียบร้อยแล้ว ซุมนี้จั่งมาลงเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งสีสันเนาะพี่น้อง ใช้งบบ่กี่บาท งบหลักสิบซ้ำพี่น้องบ่ถึงหลักร้อย
<laughs>
เต้าซื้อ ไอ้เต้าหู้นี่จริงจริงเราไปหาซื้อนำตลาดแท่งละสิบบาทก็ได้ บ่จำเป็นต้องซื้อหลายเนาะ
แม่น
แม่นบ่ล่ะ แล้วก็ซื้อหมูก็ซื้อหมูก็ซื้อสักยี่สิบบาทก็ได้ ถ้าอยู่คนสองคนเนาะ แต่อันนี้ซื้อมาเวอร์เกิน
เสร็จพิธีค่ะ
เสร็จพิธีต่อไปเฮ็ดหยัง
เรียบร้อย ปิดไฟ
อ้าวบ่กินบ่หิวแล้ว
ปิดไฟหม้อก่อนมันร้อน
กินแหน่จ้า กินแหน่ ไป เราไปเบิ่งตอนกินเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิกินแซ่บส่ำใด เรียบร้อยครับพี่น้อง หลังจากเฮ็ดขั้นตอนทุกสิ่งทุกอย่าง ต่อไปเราก็สิกินเนาะพี่น้องเนาะ ไปซิมเบิ่งดูเป็นจั่งใดรสชาติ พอกินได้บ่
มาอาบน้ำแต่งตัวมาแล้วนะคะ จะมากิน
เออ ห่วงสวยห่วงงามตลอด กินนิดนิดหน่อยหน่อยก็แหน่บ่ได้เนาะ
อืม แซ่บ ชิมก่อน
แซ่บตลอดละมี อี พี ใดแน่ที่บ่แซ่บนะ
บ่มี
อืม
เฮ็ดเองกินเองแซ่บ
แซ่บหลาย
อืม บ่ได้หิวเด้อแซ่บ มีทำเด้อ
เออทำตลอดเบิดเบิดเบิดเพื่อได้เด้อ
เดี๋ยวสิจงเห็ดกับเต้าหู้ไว้ให้กินดอก
อืมตักเอาในหม้อแม่เด้มันซีเรียส เต็มหม้ออยู่เว้ย
มาพี่น้อง แกงจืด หมูสับวุ้นเส้น ใส่อิหยังก็ได้ที่เราอยากใส่ใส่เห็ดใส่ เต้าหู้ใส่ผักตำนิ่มหยังซี้เนาะที่หาได้ง่ายๆใส่ แล้วก็ปรุงให้มันแซ่บถึงปากเรามันก็แซ่บออกมาจั่งซี้ล่ะค่ะหน้าตาก็ประมาณนี้ ก่อนสิจากกันไปเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะช่องของเราช่องเด็กบ้านๆอยู่ง่ายกินง่ายนะคะเนาะจะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาท่านพี่น้องติชมมาได้นะคะร้องเพลงเป็นจั่งใด <laughs> เป็นแต่อยู่ในสางบ่หรือต้องร้องใหม่เรื่องติชมกันได้เนาะค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมู่เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปค่ะสำหรับนี้หมู่ ก็ขอลาไปส่ำนี้นะคะสวัสดีค่ะ จะกินคำใหญ่ๆ